ตัดภาพมายามมื้อเช้าของมื้อนี้ ไข้ก็ยังมีก็ยังยังอยู่เด้ นี่ แล้วก็นอนตองมองอยู่แบบนี้ พ่อกับลูก เพราะว่าหยังติ มื้อคืนก็บ่ได้พากันนอนเทิงคู่ค่ะ ฉันก็บ่ได้นอน แต่ไม่เป็นไร แม่ไหวค่ะ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ช่วงประมาณบ่ายๆ บ่าย 2 นี่ล่ะ พี่มิวเพิ่นก็สิมาเตรียมอาหารให้น้องเด้ เพิ่นบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่ หนูอยากทำอาหารให้น้อง นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ นางว่ามันน่าสนุกดีว่าซั่น เอาอีนี่คือสิคิดว่าเป็นการเล่นขายของเฮียนน้อย <laughs> เมนูของตัวตุ่นภายในวันนี้ก็คือผักหม พวกเธอฮู้จักผักหมบ่ ผักหมที่เอาให้หมูนั่นแหม แล้วก็มีบักเขือเทศ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็ต้มใส่กันกับข้าวใส่น้ำเปล่า แล้วก็ต้มใส่น้ำหลายๆ แล้วก็ตุ๋นไว้แบบนี้เลย ตุ๋นไว้โดนๆเลยเด้หญิง ตุ๋นไว้จนกว่าแบบว่าทุกอย่างมันสิแหลกสิเหลวพุ้นละ แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรสอันนี้เป็นผงปรุงรสสำหรับเด็ก 6 เดือน เพราะว่าหลายคนก็บอกว่า โอ้ บ่ได้บอก ถามเข้ามาว่าใส่ผงอีหยังปรุงรสให้น้องจังซี้นะ รสชาติของผงปรุงรสอันนี้ก็จะฟีลเหมือนรสดีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช่รสดีนะ ไม่มีส่วนผสมของรสดี ไม่มีส่วนผสมของเกลือ หรือว่าผงชูรส หรือว่าน้ำตาลใดๆค่ะ แบบว่าใส่ความหวานของแบบว่าอาหารธรรมชาติจังซี้นะ มันเฮ็ดให้รสกลมกล่อม แล้วคุณแม่ก็จะทำการบดละเอียด แล้วก็ใส่กระอับไว้แบบนี้ค่ะ ไว้กินหลายๆมื้อคือเก่า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเร็วแน่เด้ เพราะว่าตัวตุ่นก็สิได้กินง่ายจังซี้นะ แล้วบาดที่นี่หญิงเอ้ย ตัดภาพมาที่ตอนช่วงแบบว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งน่ะ โอ้ย ละเบิ่งเทิงลม ฟ้ามืดเก้ามัวดินมาได้หญิง ลมแฮงบักคักบักแน่ พวกฉันก็ฟ้าวเก็บผ้าเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่ แต่ว่าตกมาแค่ว่าหมาเยี่ยวใส่สังกะสีส่ำนั้นแหม ตกค่อยคักค่อยแน่ แต่ว่าปัญหาคือ โอ้ย ใบอันนี้นะ กะใบไผ่นั่นตัวหล่นเต็มเฮียนอยู่สู เพราะว่าหลังบ้านรอบๆบ้านมีแต่ต้นไผ่เนาะ <laughs> ฉันกับน้องมิวก็เลยพากันมาทำการกวาดค่ะ เอายาย แล้วบัดที่นี่เจ้าเฮ็ดอาหารให้โตตุ่น ข่อยคือบ่เห็นตัวโตตุ่นนั่งกินข้าวหญิง เอาจริงๆ ฉันลืมกดถ่ายวิดีโอ <laughs> อาหารอันนี้กับข้าวอันนี้ ฉันก็เฮ็ดสต็อกไว้หลายมื้อหลายคาบอยู่ เดี๋ยวมื้อต่อไปก็จั่งค่อยเฮ็ดก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง แล้วก็มีหลายคนแนะนำเข้ามาว่า แม่ทำไมไม่ให้น้องกินอาหารแค่ทีละอย่าง จะได้รู้ว่าน้องแพ้อะไร เอาจริงๆเด้อ ก็บอกแล้วว่าคุณแม่เลี้ยงลูกตามคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าให้เอาใส่อีหยังก็ได้ค่ะ บ่ต้องจำเป็นต้องทีละอย่าง บ่ต้องจำเป็นต้องข้าวบดผสมนมแม่ เอาเป็นว่าอาหารหลากหลายจากธรรมชาติที่มีประโยชน์แค่นั้นพอเลย แล้วอันนี้เนาะ คลิปนี้มันก็ผ่านมาประมาณ 10 กว่ามื้อแล้วค่ะ เธอก็รู้ว่าฉันดองคลิป โตตุ่นบ่เห็นเป็นหยังเลย <laughs> ตัดภาพมาที่ยามมื้อแลงบัดนี้ พอแต่กินข้าวอาบน้ำแล้วหญิงเอ้ย ไข้ลดแล้วค่ะ พี่สาวเพิ่นบัดที่นี่ฮาวดองๆ ดีใจบอกคักว่าน้องไข้ลด เย่เย่ ว่าซั่น พ่อกับแม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ว่าซั่นว่าแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นประติมากรรมงานประดิษฐ์ของเพิ่นแม่นบ่หญิง พอแต่น้องเห็นแม่นบ่ น้องก็ซาวค่ะ ซาวอยากเล่น อีเอื้อยก็ดึงออก เทิงดึงออก เทิงแบบว่าดึงแขนน้องแหม บอกน้องก็อยากซาวค่ะ ไห้ญาติกันหญิงเอ้ย ขนาดส่ำนี้ก็ส่ำนี้ แล้วผู้เอื้อยเพิ่นก็เหลือใจแม่นบ่ เพิ่นเฮ็ดหยังน้องบ่ได้ เพิ่นก็ได้แต่ไห้จังซี้นะ ฉันก็เลยทำท่าแบบว่าไห้ใส่ดินแดน เอ้า ไปเฮ็ดของเอื้อยเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวสิฆ่ามันถิ่มจักบาทดอก ฉันเลยว่าจั่งซี้ ตื่นเช้ามาแม่นบ่ พี่มิวหลังจากแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็สิมาทาน้ำตบคือเก่า หลังจากทาน้ำตบแล้วก็สิไปเล่นนำน้อง เล่นนำน้องแล้วๆแม่นบ่ ผ้าที่แม่ย่าปั่นไว้น่ะ ส่วนมากก็สิมีแต่อุปกรณ์ของเพิ่น ผ้าของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เอาไปตากเองเด้ มาเว้าต่อบัดนี้เรื่องของเล่นที่น้องมิวมันเฮ็ดเองแม่นบ่ ที่น้องเพิ่นซาวเฮ็ดของเพิ่นพังนั่นล่ะ เพิ่นก็เทิงเว้าเทิงน้ำตาไหลเด้ หนูอุตส่าห์ตั้งใจทำ น้องทำของหนูพัง ว่าซั่นว่า แล้วก็มี FC มีลูกเพจหลายคนถามฉันเข้ามาว่ายายเจ้าจัดการจั่งใด แบบว่ามีลูกสองคน แบบว่าพี่สาวคนโตน้อยใจบ่ แบบว่าอีหยังก็มีแต่น้องแต่น้องจั่งซี้นะ โอ้หญิง ฉันจัดการแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ พี่คนโตไม่จำเป็นต้องเสียสละทุกอย่างค่ะ บักน้อยๆมันบ่รู้เรื่องรู้ราวหยัง เฮาก็ต้องโฟกัสที่เอื้อยก่อน จั่งเช่นเห็นบ่นี่มันเฮ็ดของเอื้อย มันเฮ็ดของเอื้อยพังแม่นบ่ ฉันก็บ่แม่นว่าสิบอกว่าน้องหมิวเสียสละให้น้องลูก เอาให้น้องเล่น บ่แม่นเลยค่ะ เพราะว่าหยังติ ผู้เอื้อยเพิ่นฮู้จักความแล้ว เพิ่นมีความคิด บักน้องน่ะมันบ่รู้เรื่องรู้ราวดอก ให้มันเล่นอย่างอื่นมันก็จั่งเล่นจั่งซี้นะ แล้วพอถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ฉันก็สิทำท่าฮ้ายใส่น้องเด้ น้องเป็นคนผิดก็คือว่าไปตามผิดค่ะ ไม่จำเป็นว่าพี่คนโตต้องเสียสละให้น้องเสมอไป อันนี้เพราะว่าหยังวะติ ฉันยึดจากฉันหญิง ฉันเป็นพี่คนโต ฉันบ่มัก บ่มักเวลาแบบว่าพ่อแม่บอกว่า อีหล่าอย่าเฮ็ดน้อง อีหล่าอันนี้เอาให้น้อง ของน้อง เป็นเอื้อยบ่จำเป็นต้องเสียสละทุกอย่างค่ะ <laughs> ครอบครัวอื่นหัดให้ลูกเป็นแบบใดฉันบ่รู้ดอก แต่ว่าสำหรับฉัน ฉันเฮ็ดแบบนี้ น้องหมิวนางก็สิได้บ่ต้องแบบว่า ทำไมต้องน้อง ทำไมต้องน้อง จั่งซี้นะ แล้วเดี๋ยวเฮาว่าให้น้องคักๆ ฮ้ายให้น้องคักๆ เดี๋ยวเขาก็สิมีปฏิกิริยาเอง พี่หมิวน่ะ นางก็สิบอกว่า แม่ไม่ต้องว่าให้น้อง หนูสงสารน้องนั่นน่ะ ความฮักของพี่กับน้อง บ่แม่นว่าเอะอะก็สิไปกอดไปหอมลูกชายคนเล็ก ไปเห่อแต่ลูกชาย โอ้ บ่เด้อ ฉันสิบ่เฮ็ดจั่งซั้นเด็ดขาด จั่งใดลูกสาวคนโต ลูกคนแรกก็ต้องมาที่หนึ่งคือเก่าค่ะ แล้วก็บ่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไช บ่ต้องไปบังคับนั่นโน่นนี่นาง นางอยากเฮ็ดอีหยัง นางอยากซอยอีหยัง ให้นางเฮ็ดเองซอยเองจั่งซี้นะ เนี่ย ขนาดฉันปั่นผ้าปูที่นอน ฉันว่าสิตากเนาะ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่ แม่มาไกวน้องเหอะ มาดูน้อง เดี๋ยวหนูไปตากเอง ว่าซั่นว่า ฉันเลยว่าอีหล่าตากบ่ไหวดอกลูก มันไม่ใช่ผ้าธรรมดา นางก็เลยบอกว่าโอเค โอเค ว่าซั่นว่า นี่ล่ะความน่ารักของลูกสาวฉัน บุ้ย คลิปนี้ทั้งคลิปอวยลูกสาวเจ้าของค่ะ